สวัสดีครับ ผมจิ๋วเองครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ตอนนี้จิ๋วกินข้าวอิ่มแล้วกำลังจะนอน พื้นเย็นสบาย ชื่นใจจริงๆ ทุกคน จิ๋วอารมณ์ดีนะครับ จิ๋วไม่ดื้อ จิ๋วไม่ซน ฮัลโหล อิ่มแล้วครับ วันนี้กินข้าวแล้วครับ กินไปหลายมื้อแล้วด้วยครับ โอ้ย ผมง่วงแล้วเนี่ย พร้อมจะนอนแล้ว อืม นอนดีกว่าเนาะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน แต่งสวยแต่งหล่อก่อน อืม จะนอนดีไหมเนาะ อุ้ย ไม่นอนดีกว่า เฮ้ย หรือว่าจะนอนดี เฮ้ย ไปกินข้าวก่อนดีกว่า ผมไปกินข้าวแล้วนะทุกคน